สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เมื่อสักครู่ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเวลาเกือบประมาณตีหนึ่ง ผมได้ไล่ย้อนเบิ่งคลิปนะครับที่ผมถ่ายด้านหน้าเวทีก็คือคลิปนะครับที่แสดงอยู่ตลาดกินซาครับตรงข้ามฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตครับ คืนวันที่สิบห้าครับนะครับ ช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับออกมาโชว์นะครับ ช่วงนั้นนะครับผมอยู่ด้านหลัง ด้านหลังเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะครับ กล้องวิดีโอผมนะครับถ่ายไว้ได้เต็มๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า เหตุการณ์นี้ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกันครับพี่น้อง
มันแน่กูราบรักเขาข้างเดียวไอ้เลี้ยวคนหน้าคนโตที่แบงแบงแม่ทำไมไม่มา
เป็นจังไดครับพี่น้อง เห็นแล้วแม่นบ่ครับ ผมเชื่อว่า หลายคนหลายท่านก็คิดคือผม ทำแบบนี้ไม่น่ารัก ไม่น่าทำ ถ้าเมานะครับ ผมย้ำเด้อ ถ้าเมาแล้วขาดสติ ถ้าจะทำแบบนี้ นอนอยู่เฮือนครับ พ่อยุทธก็ได้ตีมือไว้นะครับ ไม่สมควรนะครับ ไอ้ด้วยประการใดๆทั้งสิ้นก็ตามนะครับ ไม่ว่าคุณจะให้ทิปเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะให้รางวัลอะไร ไม่ควรจะมาแสดงกิริยาแบบนี้เนาะพี่น้อง ให้หูจักคว่ำครับ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ที่อยู่ด้านหน้าเวทีส่วนใหญ่อายุเยอะกว่าน้องอุ๋งอิ๋งด้วยซ้ำ บรรลุนิติภาวะแทบทุกคนด้วยซ้ำ คิดวิเคราะห์แยกแยะครับ อันใดเหมาะสมบ่เหมาะสมนะครับ การเฮ็ดลงไปแล้ว คันคนอื่นเขาว่าบ่ดีก็นั่นล่ะคือบ่ดีครับนะครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราต้องอยู่กับสังคมนะครับ บ้านเมืองเพิ่นพาเฮ็ดแนวใด ขนบธรรมเนียมเพิ่นพาเฮ็ดแนวใด สิ่งใดมันดี สิ่งใดมันงาม เฮ็ดคือเพิ่นครับ อย่าเฮ็ดแบบแปลกประหลาดที่บ่คือเท่าไทบ้านเพิ่นเฮ็ด อ่า ไทบ้านเพิ่นเอาทิปให้เพิ่นก็คือเอาทิปให้ เอาทิปให้สิดึงมือเขามาเฮ็ดหยัง สิเอามาเฮ็ดหยังถ้าบ่มาหอมพ่อยุทธจนได้ปัดมือออกแม่นบ่ไม่น่าทำนะครับผมนอนบ่หลับกับคลิปนี้ผมก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าสิ่งแบบนี้ครับไม่เอานะครับไม่ทำนะเออโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยากจะมาปกป้องศิลปินสู่ผู้สู่คนครับบ่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าไผก็ซ่างก่อนหน้านี้ก็น้องปันปันนะครับก็ได้ถือกับมือไปหอมนะครับเออผมก็ได้เว้าไปแล้วเทื่อนึงนี่มาเจอกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับในนามศิลปินถ้าฟังคลิปนี้อยู่นะครับเฮาบ่ฮู้ดอกว่าข้างล่างเพิ่นคิดจั่งใดขนาดผมอยู่หน้าเวทีผมก็ยังบ่ฮู้อยู่ผู้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยู่ยืนอยู่ข้างหน้าผมผมยังบ่ฮู้เลยว่าเขาสิเฮ็ดแนวนี้ถ้าฮู้ว่าเขาสิเฮ็ดแนวนี้ผมก็สิยืนกันไว้แล้วอืมฉะนั้นในแง่ศิลปินก็ต้องเบิ่งระมัดระวังตัวในเด้อนะครับดีน้องอุ๋งอิ๋งก็ดึงมือทันอยู่นะครับดีพอหยุดแล้วก็ได้กันไว้นะครับเบิ่งแยงกันครับอ่ะฝากในเด้อนะครับฝากช่องคือเก่าละว่าสิบ่ฝากละก็เอาจักหน่อยนะนะครับช่องทีมงานขอบตาดำครับเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินสู่ผู้สู่คนนะครับโชคดีมีชัยครับฝากกดติดตามด้วยเด้อครับสวัสดีครับ